สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานคร ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่า สันนิษฐานนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานองค์นี้น่าจะวางไว้บนคือ หรือเราจะเรียกโครงสร้างกระดูกงูภายในกรุนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ คราบขี้กรุนะครับ แดงๆนี่ดำๆโรยตัวกระจายกระจายบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะเด่นขึ้นลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม องค์พระนะครับ มองที่องค์พระนะครับ ลักษณะองค์พระนี่จะโยไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบาง แทงจรดซุ้มนะครับ พระพักตร์สันนิษฐานนะครับจะเป็นพระพักตร์ผลมะตูมนะครับ ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างจะตั้งฉากนะครับ เราจะสังเกตเห็นลำคอลางๆนะครับ ส่วนการวางมือหรือการทิ้งตัวของลำแขนนะครับ สังเกตเห็นด้านขวามือไหมครับ จะทิ้งลำแขนลงมาตรงๆ แล้วก็จะหักศอกนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับ พาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับ มองดูดีๆนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นแซมใต้ฐานนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ตะแคงดูนี่องค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านข้าง ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เราจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ ขึ้นปกคลุมกระแจกกระจายบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ฝังตัวแน่นอยู่ในรอยแตกรอยแยกนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จะระเบิดออกนะครับ จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะขึ้นเป็นเส้น เด่นเป็นสันคมเลยนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุบางๆนะครับแดงๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนะครับแดงๆสังเกตเห็นนะครับโรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ องค์นี้เนื้อหาวันนะจะออกขาวนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ คราบขี้กรุนี่แดงๆดำๆนี่ปกคลุมบางๆนะครับสังเกตเห็นก้อนมวลสารนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างหรือจะเป็นการลงกล้อง ชัดบ้างเบลอบ้าง ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมค่อยๆเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นการทิ้งตัวของลำแขนนะครับ องค์นี้จะเป็นอกกระบอกนะครับสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแกร่งนะครับแก่ปูนเปลือกหอย ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ ผมต้องกราบเรียนท่านผู้ใหญ่นะครับผมเปิดราคาแบ่ง ปันราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวด้านข้างนะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ค่อยๆเรียนรู้หลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับจะเป็นผดเป็นเม็ดลักษณะคล้ายๆกับคราบขี้กรุหนังปลากระเบนนะครับองค์นี้สภาพเก็บไม่ได้ใช้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลัง เก็บดูด้านหลังนะครับ พื้นผิวพระนี่จะระเบิดออกนะครับจะเป็นหลุมเป็นเม็ดเล็กๆนะครับคล้ายๆกับรูพุนปลายเข็มนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะฟูมองดูและนวลตานะครับ คราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับ พยายามปรับมุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ลองเข้าไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มใน Facebook ก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบ อยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่ค่อยแตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามของผมนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน